ยายตุ้ยก็บ่มาว่ะ
สวัสดีครับ มาหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับวันนี้ หาเขี่ยเขียดครับเอ๊บสแตนครบแล้ว พุ่นฮอดพุ่นแล้ว หาเลาะห้วยเฮานี่แหละครับ
Stop stop
ทันบ่ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนพา มา คุบเขียดอีกแล้วจ้า ได้สองตัวแล้วไป
อ่ะรุ่นน้ำกันวัดสิมานบ่มัน
คุบสองตัวเลยเห็นไหม
หมายเก่าเดิมๆเฮานี่แหละ ได้แล้วบ่สแตน ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ทายประทัน
อยู่ใกล้กัน
มากับทีมงานสายเขี่ย สายเขี่ย ได้ขึ้นมาก่อนได้โตล่ะ ได้เติบหรือเปล่า ทีมงานสายเขี่ย ได้เสมอ
ออกกำลังนั่นเป็นไปแล้วเอาไปแล้ว
กองไงบ่
ออกดูกล้องนะ
ทันบ่ตอนพี่น้อง รถนำกันครับ
มันไปน้ำฟางหรอบอก ขึ้นหนาเถอะ
มิจะดีบ่
เดี๋ยวเนี่ยพี่น้อง
เด้เด้เด้ นกตัวเก่าก็ยังห้องอยู่หม่องเก่าอยู่พี่น้อง
อันนี้อย่างคุณ แกเอาเองรถ
ข้าวเบาตอนนี้ไปใช้เลย มาเมื่อใดก็ได้ยินแต่เสียงคนเนาะ
นั่นนั่น โมเมนต์ค่ะพี่น้อง
เฮ็ดจิก
<laughs> คิดตัว อะไร
เด้เด้
อืม
อ่าน แต้ม ได้รัวๆ เดี๋ยวไปค่อยใหญ่ก็ย้ายเพิ่นไล่มากองไว้นี่ล่ะ
ไม่หาตัว <laughs> อะไรมาว่าหนีบอก
อืม แม่นปุ๊บอืม
ยากันเป็นลม
มันจะดมบัดพี่น้อง นี่ตัวนี้งามเลย งั้นบ่ มาอีกแล้ว ใส่ย้ายลายมากองไว้นี่ กองง่ายๆนี่
แล้วมาไว้กองนี้
เห็นบ่ อืมแม่นอยู่ อีกแล้วครับพี่น้องพี่น้อง อีกแล้ว แต้มรัวๆไม่ใส่ ใส่เงียบหน่อย
ไอ้ตัวนั้นมันขาด
ของยาย แต่ตัวใหญ่ตัวนี้ เป็นหมดตัวบักใหญ่เลย ก็แล้วพี่น้อง เก็บแต้ม
อ๋อ
มาอีกแล้ว แต้มรัวๆ <laughs> นานนาน เสียงนกตัวในห้อง
หาเก้า มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
นกบอกเลข มาอีกแล้ว
อืมอืมตัวนี้ตัวใหญ่เออ คือยันเจ็บแท้
ตัวบอกเอฟบ่ตัวนี้ ปลาตัวนี้ ใช้ใหญ่ๆ
ใส่หมูที่หลักมันมาแต่เขาบ่เห็น
ออกไงแล้วพี่น้อง
พูด
อืม ง่ายหมดเลย
กบง่ายน้อย
ก็ง่ายหน่อย เนาะ เลิกค่ะ
กบง่ายเลิก
โอ้ นั่นเพิ่น เป๊ะเป๊ะ เห็นมุมชัดบ่ โอ้ออกมาแล้วพี่น้อง
เด้ออกมาแล้ว นี่ใหญ่กูเขียดอีโม่หน่อย
ง่ายกบใหญ่ นี่
ง่ายบักเลิกหนึ่ง
นี่เห็นไงเลิกค่ะ กำลังสิออกวะนี่
กำลังสิออก
ห้องเพิ่นเปิดออกว่าแต่บ่มี เอามานกบอีกแล้วพี่น้อง
ใหญ่กูเขียดอีโม่
ครบ
ปุ๊บ
ปุ๊บ
กระโดดไกลเลย
ทันบ่ ทันบ่พี่น้อง
ภาคแล้วสิแล้ว
นั่นเด้ อันเด้แต่ประหลอด มันรัวๆเลยบัด กบทั้งเขียดพี่น้อง กบอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ยังไงปันไดก็แต้มคือเก่า นับแต้มรัวๆ
เรื่องคือเก่านี่
หมูบ่ โอ้ขึ้นหมูดีแท้เห็นแต่หัว
เขาบ่เห็นได้
<laughs>
เขาพริบตาเขาเลยเห็น
ถ้าบ่รับตาก็บ่เห็นพี่น้อง
เออ
<laughs> ดีดีขนาด
หมู
ถ้าเสียมบ่ซูนเพิ่นเพิ่นก็บ่เต้น
บ่ติ
อากาศมันก็คล้ายอยู่มีลมเนาะ ลมพัดบีบีอยู่ ครับ ทันบ่สแตน ส่งคือสิบทัน
ประทัด
มาพี่บ่
คนละตัวบ่
คนละตัวหรือมั้ง นี่
ตัวหนึ่งอยู่พี่
ตัวนึงอยู่พุ่น
ที่มาพี่เร็วเถอะ มีพูดเหรอ
ตัวนึงจะไรครับพุ่น เครื่องซับขาหลอกบ่
แล้วก็หลอกเขาบอก
อืม ซับขาหลอก ตัวเดียวกัน ทันบ่รอบไหน ทันอยู่พี่น้อง อ่า ครบมวนๆเลย
คนนี้บอก
อืม อันนี้ มาอีกแล้ว หมานรัวๆอีกแล้ว เขียวบ่ล่ะ บ่เห็นตัว ไอ้จุ่มเดียวนี่ล่ะ มิดจิรีบ่
อยู่เลย
เอ้า
ไปน้ำเปีย
หายสาบสูญพี่น้อง พลาด รุ่นกองนี้เอ้า ง่ายกองไปเรื่อยบ่
ง่ายไปเรื่อย
เร็วจริงๆ เจ้าเขียด ไม่ใช่แล้วเนาะ พูดแล้วบ่ อันดี ทันบ่สแตน รอดแต่ไม่รอด รอดหรือ ไม่รอดนี่ มาเรื่อยๆ ได้เติบแล้ว ลองกันพี่น้อง กบน้อยตัวหนึ่ง ไปทำกันยาวๆครับ ได้แต้มเติมขนาดไหน
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย ฮึบไอ้
นี่
จ้าจ้าตัวนี้
<laughs> แย่ต้น เป็นตาเป็นตามีเขียดพะโวพะเวเขียดแต่พี่จุดพูนคอยยังที่ได้ตัวหนึ่ง
บรรยากาศหาเขียด
นั่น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 
เฮ้ย
ได้ละเท้าเสียแล้ว
อันนี้ พูดเขาพูดแล้ว
โอ้
เฮ้ยตรงนี้
เร็วปั้นนี่ เสียที่ได้ตัวหนึ่ง
ฮึบ นี่ดิ อันนี้
เรียบร้อยค่ะพี่น้องตัวเป็นไง ไอ้
ไอ้
นี่ นี่
เขียดจ้านา เขียดจ้านาก็เอา
<laughs> นี่ไง เขียดเหมือนกัน คุบไปโลด
ทันบ่
ทัน
นี่ ตัวบอกใหญ่อีกแล้ว
อืม
โอ้ว่าแต่กบ
โอ้ย
นี่พี่น้อง
กบกบเป็นตุ่ม
มีเลขบ่เอาแป้งมา
กบเป็นตุ่มเอาแป้งมาทา โอ้ยกบเป็นตุ่มใหญ่ นี่ละเพิ่นไปตัวหมูว่าหมุมมองเมบกบนี่
ที่แท้เพิ่นนี่บ่
ฮึกยังเต้น กำลังสิตั้งท่าคุบ
อ้าว
เห็นไหมน้อง
ค่อยๆเปิด ลุ้นนำกันครับว่าที่ได้บ่ตัวนี้เอากล้องนี่ มันคือกองบ่ใหญ่เลย
ป้าเราจะ
ก็ช่วยกัน
จะได้ไหม
นี่กิรีบ่
ทำไมไม่ทีลี ทำไมผมเพม
ไม่พูดเหรอ
เปล่า
นั่น ทอดพ่นไว้ขนาด อ่าจะหนีไปไหนรอด ยายพ่อกบแล้วพี่น้อง กบไงบ่ยาย
ออกแล้วกบกับยายแล้ว ออกหมอเออ
ไหน
เอ้ยออกไปซ้ำ
ไหนเอ
โอ้
อไงเปล่าตัวนี้ <laughs> หมกอยู่แถวนี้บ่
แถวนี้ละ
พอแต่ไงจะบ่ไงสนใจป่ะ
ขึ้นแบบนี้ เดี๋ยว ถ้าเต้นแบบนี้เนี่ยเสีย
นี่นี่นี่ ฮัดตีนเหรอ อืม ให้ดมคุบน้ำ
ยับ
ทันบ่ นั่นเด็ทันอยู่ โอ้ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ นี่เป็นนายรอดอีกแล้ว
เต้นสับไปสับมาอยู่
นี่ หมานหมานรัว
ตัวใดไม่ได้ตั้งท่าเต้น ก็คุมไม่ยาก ตัวใดเต้นนี่ สับไปสับมานี่ มาทันจ้าเกียร์
งานใส่เคียร์เอากับคุณ อืม คุบทันบ่ยาย เรียบร้อย บ่ทัน <laughs>
ต้องเคลียร์ตัวใด
ตึกเท่านั้นหรอ เฮ้ยเอาที่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เขียดตัวเดียวครบสามเทื่อสี่เทื่อ นี่
เต้นไปเต้นมาเต้นมาเต้นไป
ฮึบ ท่านปอสแตน ยังไงล่ะพี่น้อง ทีมงานสายจวดกับเมื่อเหรอ
เราเต้นไว้ เมื่อย
ทีมงานสายเคลียร์ไหมไม่ทีมงานสายจวด ทีมงานสายเคลียร์ก็หลักเมื่อแล้ว เหลือแต่สแตนกับบาต้น
พอแล้วพี่น้องได้หลายเนาะบ่ต้นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็น
เต้นอยู่นะ
หมานกบน้อยตัวหนึ่ง
ได้กบน้อยตัวหนึ่ง
แต่ว่าหมานอยู่มันนี่กะได้กบนำ
รางวัล รางวัลเขียดอีโม
ไอ้โมกก็ได้หลาย
มันแดดเนาะบ่ต้นเนาะ
แดดฮ้อนขนาดเลยมัน
ฮ้อนแฮง
ลมอยู่ดิ
ทั้งบ้านสแตน
แต่หากแดดฮ้อน
ยามเช้ามาครึมๆน้ำหมอกเนาะบ่ต้นเนาะ สวยๆมาเก้าโมงมันแดด
แม่นคือฝนที่ตกเหรอพี่น้อง
ไปหาบ่ตก คลิปหาเขียดสาวแตนบ่ต้นกะฝากไว้สำนี้จ้าพี่น้องสาวแตนกะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะที่เขามารับชมคลิปสาวแตนบ่ต้นจ้าคลิปนี้สาวแตนบ่ต้นกะกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชมคลิปสาวแตนด้วยจ้า
ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับผม